ครับเช็ค perk สักครู่ถูกต้องทุกอย่างฮะทุกคนต่างมีประสบการณ์แล้ว killer ที่หยิบมาครับจานโจเป็น The The Clown ครับเลยมีล็อกเครื่องไกลๆครับผมเห็นเครื่องขาวๆครับ perk แรกครับรู้ดีแล้วฮะเรารู้กันแล้วฮะว่าเป็นมีโอ้โหแล้วตอนนี้ smoke สีเหลืองไปก่อนครับ เพิ่มความเร็วครับแล้วเห็นรอยเท้าด้านหน้าครับจะเจอคนหรือเปล่าครับเห็นรอยเท้ารอยเท้าอยู่ด้านล่างครับด้านหลังด้านหลังเป้าด้านหลังเป้าเห็นรอยเท้าแต่ไม่เห็นคนอืมแล้วคนนี้ฮะพยายามที่จะย่อเนียนเหมือนกับวันนั้นเหรอฮะอืมแต่โดนตีไปก่อนหนึ่งแผลครับแต่ได้ stun อยู่ดีฮะ stun killer ไปก่อนนะแล้วก็ได้โดนตีไปหนึ่งแผลฮะ เมื่อสักครู่นี้เหมือนพยายามที่จะย่อเนียนนะแต่ว่าไม่เนียนครับ killer หันควับมาเจอพอดีแล้วไล่หนูดีฮะหนูดีฉีกไปตรง โหรถตักครับหนูดีเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้มี sprint เหรอฮะ อ๋อใช่ครับเพิ่ง sprint ไปครับผมก็ว่าทำไมวิ่งเร็วๆฮะ killer มาดักหน้าครับหนูดีเห็นครับเห็นตรงซอกครับผมเงยหน้านิดนึงจะเห็นครับเราเห็นครับผมเห็นทุกอย่างฮะ นี่ครับมันมันมีร่องอยู่ให้ดูฮะแล้ว killer ก็หน้าต่างไปก่อนครับหนูดีเห็นหรือเปล่าเขามีก็หน้าต่างน่าจะเห็นนะครับก็เลยวิ่งมาตรงนี้ครับแต่พอมาไปเลยครับเพื่อ save ตัวเองครับผม killer อาจจะวนจริงเหรอฮะตรงนี้ ยากนะครับโอ้แล้วฉีกมาขอบแบบแบบนี้ครับไม่เหลืออะไรเลยฮะ killer ก็เห็นนะครับตามมาด้านหลังแล้วครับอาจจะ smoke หนึ่งรอบแล้วตีครับแต่ระยะมันถึงก็ไม่จำเป็นต้อง smoke ใส่ครับ หนูดีก็น่าจะค้างตอนแล้วย่อย่อเลยหนูดีเดี๋ยวนะ โอ้โหแล้วไม้เพื่อนเพิ่งเล่นไปหนูดีจำได้บอแล้วย่อโอ้โหแล้วดีโชคดีที่ killer โชคดีไปนะหนูดีแล้ววิ่งมาขอบ map เรากลับมาทำไมก็เนี่ย เดี๋ยวแมสเทพอ่ะมาเล่นกะ เอ้า โอ้โหหนูดีฮะ เมื่อสักครู่นี้ killer คือเติมขวดอยู่ถ้าเขาวิ่งแมสเทพนี่น่าจะทันอยู่นะ แต่ว่าตัดสินใจที่จะไม่เข้าครับ แต่เมื่อกี้ย่อใส่ killer ด้วยนะ killer ออกตายนะหนูดีระวังนะอืม แล้วเมื่อสักครู่นี้เหมือนเหมือนกันนะโอ้แล้วเครื่องแรกครับปั่นได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองคนครับเมื่อกี้มีคนหยิบ smoke ครับ มีคนหยิบ smoke เป็นตัวผู้ชายฮะนี่ฮะใกล้ๆหนึ่งคนครับแต่ killer จะรู้หรือเปล่าครับเพราะมีคนอยู่ใกล้ครับคนหนึ่ง โอ้แล้ว killer ไม่สนใจเลยครับคิดว่าเขาคงวิ่งหนีไปแล้วครับเราแน่นอนครับว่ามีคนไปช่วยหนูดีทันแน่นอนครับนี่ครับมาช่วยไปที่ร้อยแต่เครื่องเสร็จไปแล้วครับหนึ่งเครื่อง killer จะกลับมาหรือจะไปไล่ต่อครับ กลับมาหรือว่าจะไปหาเครื่องครับ killer ตอนนี้ฮะ Forever Alone ครับ ปั่นไฟอืมไม่ใช่ปั่นไฟสิ กำลังจะฮิวหนูดีครับแต่ killer กลับมาก่อนครับหนูดีต้องวิ่งก่อนครับหนูดีมี sprint ฉีกอยู่ครับ killer ก็ถือไม้ไปก่อนครับพับไม้ save ไปแล้วครับหนูดี พับไม้ save ไปที่เรียบร้อยครับโอ้โหคงไล่ต่อแล้วฮะยังคงวนแม่เดิมหรออืมคำหน้าต่างมาครับมีกั้นหน้าต่างครับหนูดีจำได้หรือเปล่าฮะหนูดีรู้ครับหนูดีรู้ฮะ หนูรู้ค่ะหนูรู้ค่ะข้ามหน้าต่างหรือเปล่าหนูดีอืมแต่ข้ามไม่ทันอุ้ยแต่แบบอืม killer รีบตีไปหน่อยฮะ หนูดีกะจะหลอกดูหน้าต่างครับเมื่อสักครู่นี้แล้ว killer ใจร้อนครับ โอ้เราเอาไงครับ killer สักลักแล้วละครับเลือกใครดีฮะ แล้วตอนนี้จริงๆ perk มาทำงานนะครับสำหรับ perk ตายช่างครับ เพราะผมได้ยินเสียงกรี๊ดนะผู้ชายเมื่อสักครู่ตอนที่ Forever Alone ช่วยครับ แต่ killer หา Forever Alone ไม่เจอครับหาคนช่วยไม่เจอแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเจอเนคาสันด้านหน้าเพื่อนเพิ่งเล่นไม้ไปครับ แล้วเขามีแก้หน้าต่างจำได้หรือเปล่าครับกะจะไม่วนครับกะจะรู้เลยครับโดดข้ามหน้าต่างมาเพื่อที่จะฉีกครับผมนี่ฮะ โอ้โหเอาจริงโอ้แล้วยืนนิ่งครับผมอืมก็มาดิครับผมต่อให้ฮะต่อให้ฮะระยะมันไกลไปใช่ไหมเดี๋ยวพี่ต่อให้ลดระยะทางครับผม ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์พิสูจน์คนฮะโอ้แล้วเข้าหน้าต่างเบาๆกลับไปครับผมเนี่ยคาสัน ข้ามหน้าต่างเบาๆกลับไปแล้ว killer ก็หน้าต่างแล้วทนไม่ไหวแล้วฮะกับการโดนหลอกหน้าต่างครับ แล้วหนึ่งแผลอย่างแน่นอนครับง้างตีไปแล้วง่ำหนึ่งแผลไปก่อนครับหนูดีฮิวเสร็จไปที่เรียบร้อยครับผม หนูดีฮิวเสร็จแล้วฮะเรามาลุมปั่นไฟกับคุณซุปครับผม แล้วที่เหลือแล้วฮะอืมผ้าถังซัมเหมียวฮะ ปั่นไฟได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเครื่องที่สองกำลังจะเสร็จครับ แล้วเครื่องนี้ฮะแล้วหนูดียืนนิ่งครับชี้ๆว่าอยู่ตรงนั้นเด้ออยู่ตรงนั้นเด้อ อ๋อไม่ใช่ครับไปไหนอะอ๋อเหมือนอ๋อ คือจะไป body block ให้ครับแล้วเครื่องที่สองก็เสร็จไปแล้วฮะ นี่ครับกำลังจะไปช่วย body block ให้ครับเมื่อสักครู่นี้ซุปถามว่าอยู่ไหนหรออยู่ไหนหรอหนูดีก็บอกอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ซุปกะจะไม่อันนี้เหรอฮะ กะจะไม่ช่วยบล็อกเหรอฮะฮัลโหลซุปครับ ไม่ครับซุปบอกไม่สนใจครับปล่อยไปครับยังไม่เคยโดนแขวนครับสำหรับเอ่อคอ เนียครับผมเนียชื่ออะไรฮะซึนงอเหมียว โอ้แล้วเครื่องที่สามก็เสร็จไปครับผม เอาจริงจัดเลยครับทีมนี้ เลยยังคงไล่ต่อครับไม่ไหวแล้วฮะไม่ไหวครับเนียจูเก่งเกินครับ ไล่ผิดคนครับผมเรามาหาตรงเครื่องเสร็จครับแต่เจอหนูดีคนเดิมหรือเปล่าแล้วเครื่องที่สี่ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยโอ้โห โอ้ยลำบากแล้ว killer ตอนนี้ smoke สีเหลืองมาก่อนครับ แล้ว perk ไม่ได้ใช้ครับ perk rune ไม่ได้ใช้ครับก่อนหน้านี้มีนะแต่ถูกทำลายไปก่อนครับ นาไม่เหลือไม้แล้วครับ ซุปแล้วหลอกไฟมาครับแล้วซุปฉีกมาตรงนี้ได้ตีก่อนหนึ่งแผลครับด้านหน้าไม่เหลือไม้แล้วเหมือนกันนะ ถ้าซุปฉีกตรงไปครับไม่มีไม้ให้เล่นครับมีแต่เอาทีฮะ แต่ถ้าฉีกไปเรื่อยๆนี่ไม่แน่นะฉีกไปเรื่อยๆไม่แน่ครับอาจจะมีอยู่ แล้ว smoke สองอันติดครับผมซุป หลอกไฟมาครับข้ามหน้าต่างอืมหลอกเมื่อสักครู่นี้เหมือนดึกยักษ์แป๊บนึงครับแล้วผมก็ติด smoke อีกสักครั้งหนึ่งมึง โอเค อืมแล้วตีทันครับผม ง้างแต่บางกลวยฮะแล้วตีทันด้วย กำลังจะแขวนคนที่สองแต่เครื่องปั่นไฟแล้วฮะ เครื่องปั่นไฟปั่นที่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หนูดีย่อฮะ ต่อให้ครับต่อให้ฮะ ต่อให้ฮะต่อให้ฮะ ภาคภาษาใต้ทีดีๆน้องบ้าวได้ได้เลยพี่เศร้าพี่เศร้าได้เลยตอนนี้ตอนนี้เครื่องนี้ตั้งลำปั่นในกับสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่เราคิดเลยจะไปไหนอะคิดเลยเห็นหรือเปล่านี่อยู่ไกลๆมันสักครู่นี้ ตอนนี้มันจะเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยอยู่ด้านหน้าครับผมอยู่ในแมตช์นี้แหละครับอยู่ไกลๆนี่แหละครับเราเห็นแล้วครับเนี่ยเอาไม่เห็นเนี่ยครับปา smoke ไปที่เครื่องปั่นไฟครับแต่ไม่เจอใครโอ้แต่เครื่องไกลเสร็จไปแล้วทีเรียบร้อยครับผม แต่ถ้าเนี่ยเจอหรือเปล่านี่ไม่รู้เหมือนกันนะเราเห็นออร่าไอ้เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นรอยเท้านะมันเนี่ยกำลังจะไปช่วยครับนี่ไปช่วยแล้วเปล่าอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ผมลงไปเองครับผมโอ้โหแล้วมีคนช่วยไปแล้วเหรออ๋อไม่ใช่ครับโอ้โห Forever Alone ฮะมี perk ท่านั้นดิ้นโฮจากตะขอเองครับผม เราเรียบร้อยครับ Forever Alone นะ Alone ฮะ Alone อืมแล้วจะโดดจริงป่ะฮะโดดจริงเบาๆครับหลอกว่าโดด การพยายามจะบอกว่าหลอกว่าไม่โดดนะจริงๆโดดครับ แต่โดดเบาๆเพื่อไม่ให้เกิดเสียงครับผมทำให้ killer หลงฮะ เดี๋ยวคงไล่ต่ออืมเดี๋ยวไปไหนวะเนี่ยเอา killer หลงรอยเท้าเหรอฮะโอ้แล้วตีไม่โดนครับหมุนไปหนึ่งรอบครับสำหรับเนี่ยคาสันโอ้ยดูจะหมุนได้สองรอบได้อยู่ครับได้อยู่แต่เปิดประตูเสร็จไปที่เรียบร้อยด้านหน้าครับปาขวดดักไปก่อนครับไม่ให้ถึงประตูครับเห็นเลยครับประตูอยู่ทางซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้นี่คนไล่อยู่ครับเราเห็นด้านหน้าเลือดครับตรงนี้โล่งๆครับโล่งๆไม่เหลืออะไรเลยฮะมีแค่รถแตกหนึ่งอันครับแต่มีเพื่อนเหมือนจะเป็นบอลไปดอกบอลบล็อกให้ฮะ แล้วนี่หายไปไหนวะเนี่ยโอ้นี่อ้อมไปฝั่งนู้นครับ อ้อมไปไกลๆครับโอ้โหแล้วตรงนี้คนไม่เจ็บเพียบครับ เหลือหนึ่งคนครับที่สามารถ body block ให้กับเนียคาสันได้ครับคือเคสเดนสันครับพระถังซัมเหมียว พระถังซัมเหมียวพระถังซัม พระถังซัมเหมียวจะสามารถบล็อกให้กับซึนหงอเหมียวได้หรือเปล่าโอ้โหไม่น่าได้แล้วพระถังซัมเหมียวไม่ทราบว่าไปไหนนะตอนนี้ฮะโอ้ไปฮิวเพื่อนอยู่ข้างในครับ แทนที่จะออกมารอหน้าประตูครับแต่ไม่ครับนี่ตีไปก่อนครับตอนนี้เจ็บหมดทุกคนนะ เรารอรออุ้มคนสุดท้ายน่าจะเอาสักคนเลยครับ killer จานโจ ขอสักคนได้บอ อืมรอแป๊บรอแป๊บแทงหลังเปล่าแต่คนนี้ยังไม่เคยโดนแขวนมาก่อนนะ แล้วน่าจะตายเป็นคนที่คนแรกครับคนแรกเลยนะเนี่ย แล้วหนูดีครับ อยู่ตรงนี้ครับหนูดีบอกเอา safe ดีกว่า <laughs> ไปอยู่ใกล้ประตูดีกว่าครับแต่ประตูนั้นเปิดยังฮะ ประตูตรงนี้เปิดหรือยังฮะต้องเปิดแล้วนะต้องเก้าเก้าครับอย่างน้อยโอเคเก้าเก้าแล้วฮะ แต่ killer ครับไม่น่าแล้วนะ รอลุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ กันครับผม รอลุ้น สี่เปอร์เซ็นต์ กันครับโอกาสเดียวที่จะรอดครับผมโอกาสเดียวที่จะรอดสี่ครับ เกมก่อนหน้านี้คือทีมของทางด้านเจ๊สั่งให้ลงครับมีสิทธิ์รอดสี่นะไอ้มีสิทธิ์รอดสามใช่ไหมเออแต่ว่าด้วยความที่แบบว่า มีคนรักกันครับผมคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งก็ต้องตายอีกคนหนึ่งก็ต้องตายตามครับ ก็เลยตายคู่ไปครับก็เลยรอดสองครับชนะผ่านเข้ารอบมาได้ครับ สำหรับทีมเจ๊สั่งให้ลงแต่รอบนี้ครับ ยอมทิ้งเลยครับไม่มีคนรักหรอครับ คนรักไปไหนครับเนี่ย โอ้โห